ด่าลุงช่าง ด่าแม่นางเอก หรือแฉเขาเนี่ย ผมคงจะไม่มีวันนี้แล้วครับ หรือผมอาจจะโดนอะไรไปแล้ว ก็เป็นได้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่แฉ แล้วก็ไม่ด่าลุงกับป้า แล้วก็เลือกอยู่เนี่ย ถึงแกจะไม่เห็นค่าเรา ถึงแกจะขับใส่ไล่ส่งเรา ถึงแกจะไม่เอาเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องไปด่า เราก็อยู่ของเราแบบนี้ ถูกต้องไหมครับพี่ไม่จำเป็นต้องไปด่า วันนี้นะครับ เวรกรรมมันมีจริง แล้วเชื่อไหม อีเขียวโดนอะไรบ้าง อีเขียวโดนอะไรบ้างครับ แม่ๆครับ กดหน้าจอสองครั้งครับ ดันไลค์ผมสักร้อยไลค์นะ กดหน้าจอสองครั้งครับ แตะแตะหน้าจอแล้วก็หรือว่ากดหน้าจอคาไว้ครับ กดไลค์ผมด้วยครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จิ้มหน้าจอคาไว้ วันนี้อีเขียวเนี่ยโดนอะไรบ้างครับ โดนป่าละเมาะ โดนคดีมีมีคดีฟาร์ม ถูกยึดที่ยึดทาง ถูกตรวจสอบสรรพากร ถูกเรื่องบ่อบาดาลนะครับ แล้วมีคดีฟาร์มมากมายที่กำลังตามมานะครับ ตอนนี้กำลังเครียดหนักเรื่องสรรพากร นี่ เอฟ ซี เห็นไหมครับ คนที่ทำกรรมกับลุงช่างนะไม่เคยรอด ผมเลยไม่อยาก ผมเลยไม่คิดที่จะทำกับแกนะครับ เพราะว่าผม ผม ผม ไม่อยากแฉแก ไม่อยากอะไรแก และอย่างคือลุงช่างแกไม่มีอะไรให้แฉด้วยแหละ แกก็มีแค่อารมณ์ร้อน หัวร้อน เป็นคนโผงผางแค่นั้น ในสิ่งที่แกไม่มีอ่ะ เรื่อง เรื่องเงินเงินทองทองไม่มี ผมยืนยันนะครับ นะ ผมยืนยันนะครับว่า ลุงช่างกับแม่นางเอกไม่มีเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่มี เท่าที่อยู่มาไม่เหมือนกับอีเขียว อีเขียวนี่มีเรื่องเงินทองมาตลอด แต่พ่อพระเอกกับแม่นางเอกครับลุงป้าในนิทานเรื่องนี้เขาไม่มีเรื่องเสียนะ เท่าที่ผมอยู่มาเนี่ย ไม่มีเรื่องเสีย แล้วผมไม่ต้องไปแฉอะไรแก มีแม่คนหนึ่งนะจะโอนตังค์ให้ผมสองหมื่นนะ แม่อยู่อเมริกา โจรตังค์ให้ผมสองหมื่นนะครับ ให้ผมเอามาแฉ ผมบอกผมไม่เอาครับ เก็บไว้เถอะ เดี๋ยวผมจะด่าด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมจะด่าคุณด้วยนะครับ นั่นสิ เพราะมันไม่มีอะไรให้แฉลุงกับป้า ไปแฉอะไรอ่ะ แกเป็นคนโผงผางเสียงดังโวยวาย แป๊บเดียวแกก็หายนะครับ แล้วผมจะไปแฉอะไรอ่ะ เรื่องเงินเงินทองทอง ไปหลอก เอฟ ซี ก็ไม่มี ทำบุญก็เอาเงินตัวเองจ่ายด้วยซ้ำ ออกหน้าตลอด มันไม่มีประวัติให้ผมแฉเขาว่าผมจะไปแฉอะไร มีหลายคนหาผมอวยหาผมปกปิด ปิดบัง ไม่แฉลุงช่างบ้าง จะไปแฉอะไรครับ ลุงช่างมีเรื่องเดียวคือใจร้อน แค่นั้น ลุงช่างเป็นคนที่พูดอะไรไม่คิดโผงผาง แค่นั้น แต่จิตใจแกดี นะครับ แกรักเด็ก จะให้ผมไปแฉอะไร ทุกวันนี้ทุกคนดูสิ แต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ย ที่ออกไปจากลุงป้าเนี่ย รอดสักรายไหม ที่ไปด่าเขาเนี่ย นั่นคือผลกรรม ปู่ปาริจิตลงโทษ พี่เข็มทิพย์สวัสดีครับ นะ พี่ลงกรสวัสดีครับ นั่นก็คือปู่ปาริจิตลงโทษ เชื่อกันยัง ผมก็เลยไม่อยากโดนปู่ลงโทษ ผมคือลูกหลานปู่นะครับ แม้กระทั่งพระอาจารย์พล ผมคุยกับท่านว่า ท่านบอกว่าท่านอโหสิกรรม พระอาจารย์ก็ยังยังโดนเลย เห็นไหมครับ นะ แต่พระอาจารย์ท่านเมตตา ท่านเป็นพระที่เมตตา พระอาจารย์พลนะครับ ท่านเป็นพระที่เมตตา ท่านก็ยังโดนเลย ดูแต่ละคนแต่ละคนครับ อย่างทนายต้มทุกวันนี้ก็ต้องนอนอยู่ข้างใน อยู่ในเรือนจำ ชีวิตที่เคยสุขสบาย ก็ต้องมาลำบาก ลำบน นะครับ <coughs> นะ อืม แล้วเมื่อคืนนี้สิครับนะ ผมจะมาเล่าความฝันให้พี่ฟัง ผมถ้าใครที่ดูคลิปผมแล้วนะครับ ก็คงจะรู้ ว่าผมมาเล่าก็เหมือนเดิมทุกครั้ง เดี๋ยวผมจะเล่าความฝันที่ผมฝันถึงลุงให้ฟังนะสิ ผมไม่รู้นะครับว่าสิ่งสิ่งที่ผมฝันคืออะไร แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้น คือเมื่อคืนนี้ประมาณตีห้า ผมนอนอยู่ที่โรงแรม เชื่อมาตีห้าผมฝัน ผมฝันว่าลุงช่างเนี่ย ออกมา ผอม หน้าขาวหล่อ ออกมาแล้วก็มีชาวบ้าน มีงาน มีการจัดงานกัน มีการผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลุงช่าง โดยยายอุ่นนะครับ ยายอุ่นเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ นำทางในการผูกข้อไม้ข้อมือ ยายอุ่นเป็นคนแรกที่อวยพรนะครับ โดยการที่ผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็มีตังค์หนึ่งร้อยมัดกับสายสิญจน์แล้วก็มีข้าวเหนียว มีไข่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือประเพณีอะไร ผมไม่รู้นะว่าว่ามันคือประเพณีอะไรที่ต้องต้องทำอย่างนั้นนะครับ นะ แล้วก็ในความฝันนะครับ ก็เห็นเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ชาวบ้านสี่กอเนี่ย ชาวบ้านสี่กอเนี่ย เต็มไปหมดเลย มีกลางตรงมีกลางเต็นท์มีไฟแสงสีเต็มเลย แล้วก็ผมก็ถ่ายคลิป ผมก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ แม่ซูซาน่าสวัสดีครับ แม่ซูซาน่าเชื่อเชื่อว่าเวรกรรมมีจริงค่ะ สาธุขอให้ลุงได้ประกันตัวเร็วนี้ค่ะ ผมก็คิดเหมือนกันครับ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนองค่ะ ขอให้เป็นฝันดีครับพี่กัญญากร ผมฝันอย่างนี้จริงๆครับ ผมฝัน ผมสาบานให้ตายห่าตายโหงเลย ผมฝันในช่วงตีห้าว่าลุงเนี่ย ออกมา หน้าขาวจั๊วะเลย ผมงอก แล้วก็ผอม ยายอุ่นและชาวบ้านผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่ได้มาร่วมผูกข้อไม้ข้อมือกัน ในความฝันนะ ผมฝันอย่างนี้จริงๆ ผมไม่โกหก ผมก็ยืนถ่ายคลิป ผมก็ยืนถ่ายคลิปในฝันน่ะ ลุงแกไม่ได้ลุงแกไม่ได้ด่าผมนะ ก็คุยกับผมปกติ ไม่ได้ว่าผมนะ ก็คือ ก็คือคุยกับผมปกติ ไม่ได้ด่าผม ไม่ได้ว่าผม แล้วแกก็ยิ้ม แกก็ดีใจ แกก็นั่งร้องไห้ ลุงอะนั่งร้องไห้ แล้วก็มีนั่งร้องไห้คือผู้เฒ่าผู้แก่อวยพร อวยพรแล้วแกก็ร้องไห้ แกก็ดีใจนะครับ ผมก็ถ่ายคลิป แล้วก็มียูทูบเบอร์เต็มไปหมดเลย ยูทูบเบอร์รายล้อม ถ่ายคลิปพ่อพระเอกนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็นั่งฝัน ผมก็นั่ง ผมก็ยืน ยืนดู ยืนดูแล้วก็ปลื้มใจ ส่วนลุงช่างเนี่ยร้องไห้ ในความฝันนะ ในความฝันนะลุงช่างร้องไห้ เหมือนแกปลื้มเหมือนแกปลื้มที่ยังมีคนรักแกนะครับ ที่ที่มีคนยังรักแก เหมือนแกปลื้ม เหมือนแกดีใจนะครับ สวัสดีครับพี่เพียงฟ้า สบายดีไหมคะ คิดถึงนางมารร้ายค่ะ ใช่ครับ นางมารคิดถึง ขอบคุณทุกทีที่ยังรักอภัยเข้าใจครอบครัวป้าลุงเสมอ สู้ๆเอาใจช่วยจ้ะลุงช่าง ก็เข้าใจเขาอะโดยเฉพาะป้าเนี่ย ก็เข้าใจเขาอะพี่เราอยู่กับเขามา เมื่อมาเมืองไทยกับสามีอิตาลีสามเดือนค่ะ ไปงานปู่มาค่ะ ผมเห็นแม่ซูซาน่าครับ แม่ซูซาน่าสวยนะ ผมเห็นแม่ซูซาน่าไปนั่งไลฟ์อ่าขึ้นไปพูด ขึ้นไปพูดอยู่หน้าหน้างานปู่ผมเห็นนั่นแหละ แต่ผมก็นั่งอยู่ข้างๆแม่ซูซาน่ายังสวยอยู่เลยนะครับนะยังยังยังหุ่นดีอยู่เลย ยังไม่แก่นะครับนะ ก็ผม